โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครูในรูปแบบออนไลน์ตามโครงการในงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ระลึกถึงพระคุณอาจาริยคุณที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่ผู้เรียน อีกทั้งรู้จักกตัญญูรู้คุณครูของแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ของโลก อันได้แก่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์จึงขอน้อมนำคุณลักษณะที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในความเป็นครู ดังที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ประโยคที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นประโยคทองที่ประชาชนชาวไทยได้ยินได้ฟังบ่อยครั้ง และเป็นประโยคที่ประจักษ์ชัดว่า พระองค์ได้ทรงดำรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม ดังที่พระองค์ท่านได้มีพระราชกระแสรับสั่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่ท่านเสด็จสวรรคต พระองค์ท่านทรงเป็นประหนึ่งครูของแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ของโลกด้วย สมดังพระราชสมัญญานามที่กระทรวงศึกษาธิการได้น้อมถวาย พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยทรงมีพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์แก่วงการศึกษาเหลือคณานับ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ ทรงเชี่ยวชาญศิลปะหลายแขนง ทรงเชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศหลายภาษา ทรงเครื่องดนตรีได้หลายชนิด ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงที่มีคุณค่ามากมาย ทั้งยังทรงพระปรีชาด้านกีฬาและอื่นๆ อีกมากมาย ด้านการศึกษา พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา จนเป็นที่ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถ พระบรมราโชบายอันล้ำลึก และสายพระเนตรอันกว้างไกล ในการพัฒนาคนนานับประการ เป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแก่การพัฒนาการศึกษาของไทย ทรงมีพระบรมราโชบายส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาทุกระดับทุกประเภท ได้แก่ การจัดการศึกษาในระบบโรงเรียน นอกระบบโรงเรียน การศึกษาพิเศษ การศึกษาสงเคราะห์ การพัฒนาทรัพยากรบุคคล การพัฒนาวิชาการและวิจัย และการพระราชทานทุนการศึกษา เป็นต้น กระทรวงศึกษาธิการจึงถวายพระราชสมัญญานามแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน คือ ประการแรกนักการศึกษาทรงเป็นอัจฉริยะ กษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ และมีความรอบรู้ รู้จริง รู้ลึก และรู้รอบ มีความเป็นนักการศึกษาอย่างถ่องแท้ ประการที่สอง นักพัฒนา เป็นคุณลักษณะที่สำคัญอย่างยิ่งของความเป็นครู มีความรอบรู้ ดังจะเห็นได้จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และวิสัยทัศน์ ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างโรงเรียนให้แก่เด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ประการที่สาม นักปฏิบัติ พระองค์ทรงมีเทคนิควิธีสอน การถ่ายทอดความรู้ ได้พระราชทานความรู้ในศาสตร์และศิลป์ เพื่อประโยชน์แก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าอย่างเหมาะสม ประการที่สี่ นักวิจัย ทรงศึกษาค้นคว้า วิจัยอย่างมีระบบ ด้วยวิธีคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์ ผลงานชิ้นสำคัญคือ กังหันน้ำชัยพัฒนา เพื่อการบำบัดน้ำเสีย และทรงตั้งห้องปฏิบัติการด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และการวิจัยด้านอื่นๆด้วย ประการที่ห้า นักภาษาศาสตร์ ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการใช้ภาษา แม้จะทรงศึกษาในต่างประเทศ ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นครูภาษาไทยของแผ่นดิน ด้วยมีพระอัจฉริยภาพทางภาษาไทย และทรงเห็นความสำคัญของภาษาไทยว่าเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ ทั้งห้าประการเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของความเป็นครู พระองค์ท่านทรงมีครบทุกประการ และทุกประการที่พระองค์ท่านมี ก็จะทรงยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมเสมอ